วันนี้เช้าวันที่เก้า มกราคมครับ สองห้าหกเจ็ด เช้าวันแรกของปีใหม่เนาะ ที่สวนอยู่ที่ท่าชนะสุราษฎร์ครับ สิ่งแรกที่ผมจะทำวันนี้ก็คือให้ เจ้าของสวนเนี่ยทำการล้างพื้นที่ล้าง พวกเชื้อราแหล่งอาหารของเชื้อราแล้วก็ กำจัดโรคต่างๆที่ตกค้างอยู่ตามใบนะครับโดยการล้างใบด้วย เช้านี้เราก็เลยลุยกันตั้งแต่เช้าตอนนี้ประมาณเจ็ดโมงกว่า เดี๋ยวผมจะพาพวกเราไปดูว่าวิธีการแรกของที่นี่ทำอะไรบ้างตามผมไปครับ ตอนนี้ผมกำลังให้ คนงานเนี่ยทำการฉีดนะครับ โดยใช้ตัวสาร ชีวภาพทางใบผสมลงไปด้วยแล้วก็ ตัวกำจัดเชื้อรานะครับที่อยู่ใน ของผมมันจะเป็น ชีวพันธุ์นะครับผสมลงไปซึ่งไม่เป็นอันตรายกับร่างกายเราซึ่งตอนนี้อย่างเนี้ยผมก็ไม่ได้ปิดจมูกไม่ได้ทำอะไรแต่อยู่ข้างหลังเนี่ยกำลังฉีดอยู่ครับเดี๋ยวก็ จะให้พวกเราได้เห็นว่า ตัวนี้เนี่ยปลอดภัยแน่นอนโดยที่ไม่มีผลกระทบอะไรกับตัวคนฉีดและก็เจ้าของสวนด้วยซึ่งเราจะเปลี่ยนแปลงสวนนี้ ให้มาเป็นสวนอินทรีย์ให้ปลอดภัยกับเจ้าของสวนด้วยครับเดี๋ยวตามผมไปดูนะครับว่ากำลังฉีดเป็นยังไง วันนี้เราจะเริ่มตั้งแต่ ฉีดปูพรมครับ เนี่ย ฉีดไปที่ต้นแล้วก็ฉีดลงข้างล่างด้วย ลงที่ที่ดินด้วยครับ ฉีดแบบกระจายไปทั่วเป็นลักษณะเป็นละอองฝอยเท่านั้นนะครับ อันนี้คือการฉีด ดูคนฉีดยังไม่ได้ใส่แมสไม่ได้ใส่อะไรป้องกันเลย บอกกลัวไหมเนี่ย
ไม่กลัวครับ
<laughs> ไม่กลัวเลย เนี่ยเล่นกันแบบนี้เลย อ่านี่คือบรรยากาศสดๆในการกำจัดเชื้อโรคนะครับและการล้างใบ อยู่บริเวณที่สวน ที่สุราษฎร์นะครับอำเภอท่าชนะ เนี่ยหลังจากที่มีการฉีดพ่นนะครับลงไปแล้ว อย่างที่ผมเคยบอกอะเวลาใช้สูตรนี้ลงไปเวลาฉีดอะ คือใบมันจะเปียกชุ่มตลอดทั้งหมดเลย เนี่ยครับ มันจะเห็นชัดเลยว่าหลังจากที่เราฉีดไปเนี่ย มันจะละอองเกสรละอองอ่า น้ำเนี่ยมันจะเปียกทั้งใบเลย เคลือบได้ทุกอนูนะครับแต่ถ้าเราไม่ได้ใช้ตัวนี้เนี่ยไปใช้อย่างอื่นเนี่ยมันต้องเพิ่มสารจับใบ ลงไปด้วยเนี่ยมันก็จะต่างกันอย่างตอนนี้คือเช้าเนี่ย เนี่ยกำลังเช้าเช้าอยู่ อันเนี้ยให้ดูที่ยังไม่ได้ฉีดนะยังไม่ได้พ่นนะ ก็จะเป็นหมอกจับอย่างนี้ นี่ยังไม่ได้ฉีดนะครับอันนี้ มันจะเป็นหมอกจับอย่างนี้ครับ แต่หลังจากที่ฉีดไปแล้วเนี่ย มันจะเคลือบอย่างดีเลย ก็จะฉีดกันแบบนี้ครับ อยู่นี่ ต่อไป เด็กๆก็จะแบบสบายใจแล้ว <laughs> เนี่ยดูครับ เป็นละอองฝอยอย่างเงี้ยครับ แล้วมันจะแผ่เข้ามา จับทุกอนูของพื้นที่ได้สบาย ครับ พิเศษต้นนี้ให้ดูอีกแล้ว ต้นเดียวได้สองกระโดงโดยที่ไม่ต้องงอต้นเก่านี่สวยด้วย <laughs> อยู่นี่มีสูตรเด็ดทั้งนั้นเลย <laughs> นี่ครับ ฉีดลงไปที่ดิน เสร็จแล้วก็ฉีดที่ลำต้น ที่กิ่งก้านสาขาทั้งหมด เพื่อจะได้ไปช่วยในเรื่องของกำจัดพวกลาดำที่ตกค้าง แล้วก็ไอ้พวกคราบใบที่มันสกปรกอ่ะ อันนี้คือ ทำการล้างใบ ล้างต้น แล้วก็ล้างพื้นที่ ล้างเอาเชื้อโรคที่ตกค้างอยู่ ในพื้นที่เราออกให้หมดครับ อ่าเปียกแล้วครับ อยู่บน <laughs> ผมอยู่ข้างล่างมาด้วยเนี่ย เนี่ย ละอองลงมาเต็มหัวเลย <laughs> อันนี้เอามาให้ดูนะ เผื่อใครที่ยังข้องใจว่า เอ๊ะแล้วจะเริ่มต้นยังไงเนี่ย นี่คือกระบวนการแรกนะครับ หลังจากที่ได้ลงพื้นที่เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ ดูแล้วว่าต้นที่นี่มันเป็นยังไง สภาพใบมันเป็นยังไง คราบแบบไหน เจออะไรบ้างเนี่ย เราก็เลย เริ่มต้นกระบวนการแก้ไขโดยการใช้การล้างพื้นที่นะครับ เรียกว่ารีโนเวทมันใหม่ซะก่อนนะครับ ฉีดพ่นตั้งแต่ดินขึ้นไป จนถึงใบแบบนี้เลยครับ อืม กินโชว์
ทั้งหวานทั้งหอม
<laughs> นี่กินโชว์ครับไม่ได้บอลเลนนะครับเนี่ย กล้วยหอมนวล
เออได้กันไป
กินต้นหนาข้าเจ้านี่ซีดนี่
กินใส่
อย่าขึ้นย่าน
กินใส่ละอองยาเนี่ยแหละ
<laughs> กินใส่ละอองยาอย่างนี้แหละ
เออเดกันไปให้มันพุ่งขึ้น
ธรรมดาถ้าแม่นเป็นยาเคมีเขายืนอยู่สิบ่ได้แล้วพากันแล่นหนีแล้ว <laughs> อันนี้ยืนอยู่บ่เหม็นบ่หยัง
เอาเอาจะงอมาพี่ขโมยบาทนี่บักลางอลงโค้งมันกี่ขันกับเพื่อนอย่างนี้บาทนี่
สบาย <coughs>
ผู้หลักสาย
อันนี้คือขั้นตอนแรกนะครับ หลังจากนี้ก็จะเริ่มกระบวนการบำรุงต้นบำรุงใบนะครับ เพื่อที่จะให้มันสามารถที่จะ เอาลูกเอาดอกเอาผลได้นะครับ อันนี้ต้นอายุ สามสิบ ปีแล้วนะครับ ดูสภาพใบก็โทรมลงมา เพราะว่าให้ลูกให้ผลผลิตเยอะมาก แล้วก็ แล้วก็มันสะสมเคมีปนเปื้อนอยู่ตามใบเนี่ยเยอะ แบบนี้เลย นี่ ดูนะครับว่า เอ่อตัวนี้อันตรายไหมดูคนฉีดนู่นนะ
เสื้อไม่ใส่หน้ากากไม่ปิด
เออ อันนี้อันนี้ให้ดูคักๆเลย ลงเนินด้วยอยู่เนี่ย
กล้วย สุกเบิดเครือล่ะ
ลงเนินด้วยโหเขาเรียกเป็นเป็นมอ ชันเลยลาดชันเลยเนี่ย พื้นที่ลาดชันลงไปแบบหัวทิ่มเลย
จะเริ่มดินเด้อ
ปาด กล้าปะนั่นบ่
กินกล้วยท้าทายเลยคือ
ฉีดปุ๋ยหรือฉีดยาหรืออะไรแล้วกินกล้วยด้วยเนี่ยเขาบอกว่าพิสูจน์ ปลอดภัยจริงของแท้มั่นใจว่าสัน กินกล้วยข้านกำลังฉีดปุ๋ยฉีดยาเลยว่าสัน นี่เราฉีดยากำจัดเชื้อโรคนะครับ แต่ว่านางก็มั่นใจร้อยเปอร์เซนต์ว่าปลอดภัยเพราะว่าเราก็ทำพิสูจน์ให้ดูแล้วว่าอยู่นี่ปลอดภัยนู่นคนฉีด นะไปดูใกล้ๆกันไปดูคนฉีดใกล้ๆกัน พิสูจน์ให้เห็นว่าเป็นจังไหนเนี่ย ฮะ เอาคนฉีดเป็นยังไงเนี่ยแสบโตบ่ฮ้อนบ่ ซื่อๆวะเตี้ย สบายเลยบ่นี่ มั่นใจปานนั่นนะ ธรรมดากันเป็นฉีดตัวอื่นนี่เป็นยังไง คิว ถือโตจังซี่นี่คือสิโตนลงน้ำเลยเนาะ อันนี้ผมก็เปียกแล้วก็เปียกแล้วครับพี่น้องเปียกแล้วครับตอนนี้ผมเปียกแล้ว <laughs> อันนี้อันนี้สิสิท้าทายเขาบ่เนี่ย <laughs> ยิ้มเฉยเลยดู คุณลองคิดดูนะ ขนาดคนฉีดยังขนาดนี้ แล้วอย่างอื่นจะขนาดไหนอ่ะโอ้โห อันนี้คือข้อดีทั้ง ทั้งเราทั้ง ธรรมชาติทั้งต้นไม้ทั้ง ปลา แล้วก็สิ่งมีชีวิตอยู่ในน้ำด้วย ดูแต่ขนาดคนฉีดยังไม่กลัวเลยยิ้มแฉ่งเลยครับ เนี่ยการันตีได้ถึงความปลอดภัยโน่นอีกคนหนึ่งกินกล้วยเลยคาเลย <laughs> คาคามืออยู่ในสายยางเลยกำลังลากอยู่ดีๆเลยเห็นไหม มั่นใจว่าพ่อป่ะนี่
เอากิน
พิสูจน์พิสูจน์ให้เบิ่งแล้วเนาะ
กล้วยกับปิดมาแล้ว
นาน
กินไปพร้อม
กล้วยสุกพร้อมในโตเลย
เสิร์ฟกล้วยไปพร้อม
โอ้ ยได้หอดกล้วยมาพร้อมเลยวันนี้ กล้วยสุกคาต้น
เครือ เครือมันเต็มระงางอยู่
อยู่หุ่นบ่
นี่พอนี่กินไปพร้อม
อ๋ออยู่นี่
หอมเรียกกล้วยมันหอมหอมเลย
แมนกล้วยหอมนวล
อืมรัฐบาลเฮาแต่สมัย สามสิบปีขึ้นหลัง
อืม มันนี่ต่อไปคือสิมั่นใจแล้วเนาะพ่อเนาะบัดนี้เนาะ
มั่นใจแล้ว
มั่นใจว่าของนี่บ่อันตรายแท้เบิ่งแต่มันฉีด
บ่อันตรายเป็นอาหารพืชอย่างดีรักษาโรคพร้อม
<laughs> ครับ นี่แหละสีซ้ำนี่นี่แหละประหยัดแห้งตอนนี้ย่างมาบักไก่หนึ่งเบิดไปสองร้อยซีซีเอ้ยสองร้อยลิตร บ่ทันฮอดพันลิตร นี่ได้ก็ถือว่าหลายต้นเลยได้นี่
อย่าลืมล้างต้นดินเด้อ
อืม
แกงให้มันทั่ว
อันนี้คือการล้างครับ
ว่าคราบตะไคร่พวกนี้ต้องต้องล้างไปแล้วตัวนี้เคลียร์ตัวนี้เนาะตัว ตัวน้ำยา ร้อยเก้าสิบเก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์นะ
อ่าแมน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 
พวกไอ้ตะไคร่พวกนี้
พวกตะไคร่พวกนี้พวกตะไคร่พวกนี้นี่
มันเป็นคราบเป็นอย่างมันต้องมันออก
ยังพอ drop ได้อยู่ครับพวกตะไคร่พวกไอ้เขียวๆนี่ แมน
ตรงมันเกาะแกะออกเป็นกาบเป็นกาบ
แมนเขาเจ้าหาวิธีจัดการอยู่ว่าสิแก้จังได
แต่ตัวนี้คันตัวตัวนี้ทำความสะอาดได้
ก็คือ
แต่สุดยอดเลยแหละ
ก็คือเริ่มต้นจากการบ่ใส่มันอีกเลยบักไตโคมาใส่จุลินทรีย์บาซิลัสเฮาแทน แล้วก็เอาตัวเนี่ยนี่ตัวที่เฮากำลังฉีดอยู่เนี่ยไป drop สปอร์มันนี่ไป drop สปอร์ตัวลายเขียวนี่ มันก็สิบ่ลามแล้วบัดนี้
ใบมันเป็นคราบมันนี่ก็จะออกกันบ่
แม่นครับมวนขาวมันนี้บ่อันเก่ามันก็สิบ่นั่นมันสิสลัดทิ่มนี่นี่ใบคาบพวกนี้ มันสิสลัดทิ่มพอสลัดทิ่มยอดใหม่อันใบใหม่ยอดใหม่ออกมามันสิ
เนี่ย บ่มี
บ่มีบ่เป็นแล้วมันสิเป็นนวล
สะ สะอาด สะอาดเลยบัดนี้
แม่นครับ ไม่ใช่แค่ทุเรียนนะครับ ตอนนี้มาเห็นสภาพใบมังคุดโอ้โห ลาดำเพียบเลย สกปรกด้วย เราก็เลย จัดเต็มเหมือนกันครับนี่ นี่เอามาฉีดด้วย เดี๋ยว จัดการมังคุดใหม่
นี่ลูกก็ไม่เยอะนะแต่ละปีก็ไม่เยอะเท่าไหร่ลูกมัน
ก็ดูสิมันรกขนาดนี้มันชื้นขนาดนี้
ครับ
แล้วใบสภาพดูดิ เนี่ยใบมันสกปรกมากเลยเนี่ย มันไม่ได้ใสสะอาดเหมือนจริงๆมันต้องใสอย่างเงี้ย มันต้อง ใบต้องมัน สวยแทบ แล้วก็ มันหนาเกินไป มันทึบ พอมันทึบเสร็จมันทำให้ความชื้นสูงเกินไป อันนี้ผลเสียอย่างหนึ่ง เดี๋ยวนี้ก็เลยนี่ไล่จัดการเชื้อโรคซะหน่อย อ่าทั้งทุเรียนทั้งมังคุดครับก็ จะจัดการแก้ไข ทั้งหมดเลย โอ้ต้นโตมากแล้วด้วยนะมังคุดเนี่ย เดี๋ยวรอบหน้าต้องให้แต่งกิ่งใหม่อันนี้แต่งกิ่งแบบนี้ มันจะไม่โปร่งไม่โล่งตรงกลางนะครับ มันต้องไปเปิดฝาชีออก ปล่อยฝาชีให้โล่ง แล้วจะได้ ลูกมังคุดที่ดกหน่อย แต่ดูจากสภาพต้นสภาพใบแล้วโห นี่ตาดอกมังคุดยังไม่มานะ ธรรมดามันต้องติดแหละ อันนี้ยังไม่เจอ ใครที่ ทานมังคุดก็ต้องคิดพิจารณาดีๆนะครับ คราวนี้ก็จะทำใหม่เป็นแบบออร์แกนิกละแปลงนี้ จะเอามังคุดลูกสวยๆมาให้พวกเรากิน มังคุดที่ปลอดสารครับ